ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครโนโทร่านะครับ ซึ่งผมก็รู้แล้วว่าตัวละครเนี้ยมันน่ะมานานแล้วนะครับผมรู้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับ คือผมรู้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเอากลับมาในกล่องสุ่มเล่นกับเพื่อน 20 ตานะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวอีกรอบนะครับคุณผู้ชม
All you'll
ก็คือเราจะไปลุยกันในโหมด 4v4 ทะเลทรายกันเลยนะครับ
Challenge.
โนโทล่าเนี่ย skill ของเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเปิด skill ให้ดู
Let's go full throttle.
skill ของโนโทล่าเนี่ยเมื่ออยู่ในยานพาหนะเนี่ยฟื้นฟูเลือด 5 หน่วยทุกๆ 4 วินาทีเป็นระยะเวลา 200 วินาทีนะครับ ก็คือผมอ่ะจะบอกว่าเลเวล 1เนี่ยโนโทล่าเนี่ยจะมีเวลาในการเพิ่มเลือด 5 หน่วยเนี่ย 4.5 วินาที เลเวล 2 4 วินาที เลเวล 3 3.5 เลเวล 4 3 เลเวล 5 2.5 เลเวล 6 2 นะครับ ก็ตัวละครเนี้ยก็เป็นอะไรที่เป็นสายแคมป์นอกหมอกมากเลยนะครับคุณผู้ชม แต่เราก็จะมาเล่นตัวละครนี้แบบไม่ได้เกี่ยวกับตอนนั้นนะครับ เราก็จะมาเล่นกันเลย ก็เช่นเคยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไปช่องวรการ Channel ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ากดแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ผมวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว2ตัวละครพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำ100 ตานะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมบอกแล้วว่าวันนี้ จะมาเล่น100 ตา แต่ว่ามันมีตัวละครเก่าเข้ามานะครับ ผมก็เลยก็จะต้องรีวิวอีกรอบนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะรีวิว2ตัวเลยครับ เป็น2ตัวเลยนะครับคุณผู้ชม โนโทล่ากับแคโรลีนนะครับ ก็เป็นตัวละครเก่าทั้ง2ตัวนะครับ ไปลุยกันใน44ทะเลทรายเลยนะครับ ไม่รอช้าครับ ไปลุยกันเลยครับ เอ้ย ลืมบอกกิจกรรม โอ้โห ลืมทุกทีอะผมอะดูถึงยอดวิวที่กำหนดรับไปเลยหมวกกันน็อกเวนอมนะครับ ก็ต้องดูยอดวิวที่ถึงกำหนดนะครับ ต้องดูยอดวิวให้เยอะมากเลยนะครับ จิตวิญญาณแห่งเวนอม ก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นกิจกรรมจิตวิญญาณแห่งเวนอมไหมครับ กดเข้าไปเลย อ้าว สุดยอดไปเลย อ๋อ สงสัยผมปลดล็อกภารกิจเสร็จแล้ว แน่เลยนะ น่าจะ เดี๋ยวเราไปดู skin มอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาไปรีวิว part ตอนที่ของเวนอมมาครบดีกว่านะครับคุณผู้ชม มันจะได้ไม่ต้องทำ part แยกนะครับ มา เราก็จะมาดูใน 44 กันเลยนะครับคุณผู้ชม ไปเลย let's go คราวนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ อุ้ยได้ตาล่าสังหารมา เดี๋ยวค่อยดูสีสันของรถมอเตอร์ไซค์เวนอมใน ตอนที่กิจกรรมเวนอมมันแจกครบแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมเวนอมเนี่ย GM ได้บอกแล้วนะครับคุณผู้ชมว่ามันเนี่ยจะเป็นของสายฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือสายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าในอนาคตเขาอาจจะไม่นำกลับมาขายแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าในอนาคตเขาจะนำกลับมาขายแต่ว่าต้องใช้เพชรเอานะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ต้องถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีตอนนี้ก็เอาได้ไปเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นชุดเวนอมเลยนะครับ เท่มากเลยนะครับ ชุดเวนอมเดี๋ยวผมจะรีวิวตอน part เต็มๆเลยนะครับ ตอนที่ของมันมาครบเลยนะครับคุณผู้ชม กดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ตาแรกเราซื้อ UMP คู่มาศัตรูมาทางนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมจะมาทำไม นึกเมื่อกี้นึกว่าคนเจ้าหมาจิ้งจอกนั่นเองแล้วคนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวชาร์จเองพี่เดี๋ยวชาร์จเอง เอาโอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว สวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวย
First blood.
สวยครับหลังมาหลังมาหลังมา
Double kill.
สวย เต้นแอคไปหนึ่งทีดิรออะไรอะครับจังหวะนี้ คือเวลาแบบได้ท่าทางมาแล้วเนี่ยคือผมต้องแอคนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นน่ะท่าทางมันจะมาทำไมครับคุณผู้ชมมันต้องแอคดิคุณผู้ชมGM อุตส่าห์เอาท่าทางเข้ามาในเกม Free Fire ทั้งทีใช้ท่าทางให้เป็นประโยชน์โดยการแอคละกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแอคก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมแล้วแต่นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราคือซื้อ Kingfisher มาพร้อมกับเสียงที่โคตรเบาลง ขอปรับเสียงโอเค น่าจะปกติแล้ว แล้วเพื่อนเราก็โดนเล่นงานอีกแล้วนะครับ ประจำทีมเรา มาเดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อนที่เราจะแตกกันหมดตี้นะครับ สวยครับพี่สวยครับ คุณมันอยู่ไหนอะ
First blood.
สวยครับพี่สวย สวยพี่สวยแตกไป2แล้วนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ก็แตกไป2แล้วนะครับคือตอนนี้เราชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมเราเหลือ4คนทีมศัตรูเหลือ2คนนะครับชิวๆนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะว่าศัตรูตัว2ตัวนั้นอาจจะตึงก็ได้นะครับ เอา อ๋อ นึกว่าคนล้ม เข้าใจผิดหมดเลย นึกว่าคนล้มตั้งแต่ตอนแรกอะคุณผู้ชม เข้าใจผิดกันหมดอะ มาเกิดตาในแท่นบูชาละกัน ก็เขาก็เลือกมาให้เราแท่นบูชาจะเลือกทำไม ตานี้ซื้อปืนอะไร คุณผู้ชมครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าผมทำภารกิจ100วันเสร็จแล้วเนี่ย คือคลิปละ10ตาเสร็จแล้วเนี่ย ผมขอบอกคอนเทนต์ต่อไปต่อจาก100ตานะครับ ก็คือคอนเทนต์ต่อไปน่ะ คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับที่จะใช้ปืนไหนในเกม Free Fire ทั้งเกม อย่างเช่น คุณผู้ชมพิมพ์โหวตมาว่าทอมสันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะทำทอมสันทั้งเกมให้นะครับ สมมติว่าเป็น Desert ก็จะทำ Desert นะครับ USP ก็ได้นะ ปืนอะไรก็ได้แม้แต่ปืนกากผมก็เอาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจบคอนเทนต์100ตานะ ถ้าเกิดว่าจบคอนเทนต์100ตาก็พิมพ์มานะครับ เดี๋ยวให้จบคอนเทนต์100ตาก่อน เดี๋ยวเพิ่งพิมพ์มา เอาเพื่อนเราแตก2คนเลยโบกสวยครับเป้ สวย
Double kill.
เฮ้ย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 
Kill.
เกือบตาย ขอบคุณมากเพื่อน อุ้ย ตอนนี้เรามาเกิดในโรงกลั่นนะครับ เป็นด่านที่ผมตายประจำ ผมจำได้ขึ้นใจว่าเป็นด่านที่ผมตายประจำเลยนะครับ ซึ่ง skill ของโนโทล่าเนี่ยอะสมมุตินะว่าผมเนี่ยไปเล่นในโหมดทั่วไปใช่ปะ ผมก็จะแบบ ขี่รถออกนอกวงไปนะครับ เป็นสำหรับสายแคมป์นอกโหมดเลย ก็คนที่เป็นสายฟรีก็ห้ามพลาดเลยนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมย้อนเวลาไปได้นะ ผมว่ารออีกสักพัก ถ้าเกิดว่าย้อนเวลาไปได้นะ ตอนแรกอะผมอะ เคยไอ้นี่อยู่ครั้งหนึ่งในละอีกรหัสหนึ่งตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ไง ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ แล้วผมมาก็เติมอีกรหัสหนึ่ง แต่ว่าเครื่องนั้นก็พังไปแล้วย้ายข้อมูลก็ไม่ได้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาแตกไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ยแตกไปแล้วสองคนเพื่อนรีบลงมา อุ้ยแตกเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ช่วยเพื่อน อุ้ยเหลือสองคนเลยเหรอ เพื่อนเรามันอยู่ตรงไอ้วอลเขียว มันบุกมาละ สวยเพื่อนเหลืออีกหนึ่งตัว ระวังเพื่อนระวัง ระวังหลังด้วยนะ มันเหลืออีกหนึ่งตัว มันเหลืออีกหนึ่งตัว อ้าว อ๋อ อีกตัวหนึ่ง AFK เออ ชนะแบบงงๆอ่ะ เมื่อกี้ชนะโคตรงงเลยนะครับคุณผู้ชม จอมเข่าได้ MVP สังหาร5 damage 1,100 ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เรารีวิว skin โนโทล่าไปแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม ต่อไปเนี่ยเราก็จะรีวิว skin ตัวละครใหม่นะครับ นั่นก็คือ skill ของแคโรลีนนะครับ ก็คือของแคโรลีนเนี่ยก็เหมาะกับ 4v4 นะครับ เมื่อถือปืนลูกซองเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมถือปืนลูกซองอย่างเช่นซองควงหรือ แบบตระกูลลูกซองอ่ะแถวๆตระกูลลูกซองอ่ะ ผมเนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าปลดล็อกถึงเลเวล2ก็4เลเวล3ก็วิ่งเร็ว5ความคล่องตัวก็เลเวล4ก็6เลเวล5 7เลเวล6 8นะครับ มาก็จะไปลองแคโรลีนคุณหนูน่ารักของวัยใสกันเลย น้องใสตอนเด็กพ่อพาไปซื้อปืนลูกซองเอาไว้ป้องกันตัวไง เฮ้ย เมื่อกี้เล่น4-4ทะเลทรายไปแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปเล่น4-4เกาะสวรรค์ map ที่2กันบ้างนะครับ เฮ้ย ผมเลือก map ที่2กับ map ที่3ไม่เป็นนะคุณผู้ชม เนี่ยก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเขียนแยกไง เกาะสวรรค์มันมี2อันไงคุณผู้ชม ก็ผมเลือกอันนี้ละกันไม่รู้นะว่าเป็น map ที่1หรือ map ที่2ก็แอคไป2ทีละกัน คลิปหน้ารีวิว คลิปหน้าก็100ตานะครับ100ตาแต่ว่าคลิปละ10ตา เดี๋ยวกิจกรรมเวนอมก็มาอีกแล้วอ่ะเพราะผมต้องรีบรีวิวโอ้โห เปิดมาอยู่ที่เขื่อนเลยนะครับ ตาแรกก็เหมือนเดิม G18 ถ้าเกิดว่า M ถ้าว่าด่านเขื่อนเนี่ย มันเหมาะกับระยะใกล้มากที่สุดนะครับ ผมก็เลยต้องซื้อ G18 ถ้าเกิดว่า M500 เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนขนาดระยะใกล้ก็แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะใช้ปืนอะไรนะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะ นะครับพี่ สวยแตกไปแล้วหนึ่งคนอ้าว เอ้า ผมแตก มันก็แตก แตกหมดไป เฮ้ย แอคอะเอาว่ะ เอาว่ะ เยสโด เอาว่ะ ตอนนี้มีตังค์อยู่ 1,100 ซื้ออะไรดี มินิอูซี่แล้วกันซื้อเอฟโได้1ลูกด้วย กระสุน HG ไม่ต้องการเอาทิ้งไป ต้องเขี่ยมันไปกันไกล ไปไปไป ดูบุกมาแล้ว โอ้โห มันเปิดฉากกับผมคนแรก และยังไงต่อ พันยาก่อน อุ้ยลืมเอาแม็กซิมมา โอ้ ไม่งั้นพันยาเร็วไปแล้ว สวยพี่
First blood.
อุ้ยหลังมาโอ้ยหลัง ไม่ทันเว้ย อะไรวะ
Triple kill.
สวย ถือว่า นายไม่ทำให้ฉันผิดหวัง คุณผู้ชมเห็นกับผมไหม เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวช่องปิว เดี๋ยวผมจะไปตัด ตอนนั้นออกดีกว่า ช่องจะปิวไหมเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมช่องผมจะปิวไหม ก็อย่าเอาผิดผมเลยนะคะผมขอ เฮ้ยผมต้องไปเซ็นเซอร์แล้วว่ะ ช่องผมจะปิว เดี๋ยวผมขอเอาภาพเมื่อกี้ไปเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อกี้คือผมต้องเซ็นเซอร์ไง เพราะว่าเดี๋ยวมันช่องจะปิวนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นอะไรเต็มๆตรงหน้าอกของผู้หญิงเลยนะครับ
First blood.
แต่เดี๋ยวช่องผมปิวเดี๋ยวผมขอไปเซ็นเซอร์ตัดต่อ มีเงินอยู่ 1,900แต่กลับไม่ซื้ออะไรเพื่อ
Double kill.
อะไรวะ งงกับผมอะ แต่ครับ ไม่กันต่อนะครับ มีเงินอยู่ 4,000 แล้ว เอาซื้ออันนี้ สวยซื้อหมวกอยู่ โอเค ทุกอย่าง 55 นัดหมด ยกเว้นซองควง 30 นัด รวมกับอีก 2 นัดก็เป็น 32 นัด โอเคไปกันเลย คืออย่างแรกเลยคือเราต้องไปตัวข้างบนกองศัตรูมันอ้อมมา นานไงผมว่าแล้วไง
First blood.
หลังมา เหมือนได้ยินเสียงเท้า โอ้ตายเลย หลังมาตอนไหนวะถามจริงเหอะ
Double kill.
โอ้ อุ้ยแดงว่ะเยสเอาวะเยสโลเอาเยสโลเอาวะ
Triple kill.
สวยเพื่อน ระวังระวังเพื่อน อ้าวมันไปแล้วเหรอ เออเพิ่งรู้ ไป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  ศัตรูมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะศัตรูเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เพื่อนศัตรูมันได้ซ่อนแอบกับเราเปล่าวะ ถามจริงศัตรู ศัตรูอยู่ข้างบน มันเห็นแบบหน้าต่างนะเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนเลย น่ะ ไอตรงหน้าต่างบานนู่นนะไอตรงเสานู่น มันเห็นแบบๆนะเมื่อกี้ นั่นไง ได้ยินเสียงตั้งไอวอลสไลด์สไลด์ลงมา สวยโดนหัวครับจังหวะนี้ สมชื่อแฟนก๊อต ตอนนี้มาเกิดที่ลงสีโลกตัดสินแล้ว แต่เกมอาจจะพลิกให้เขาชนะก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ซื้อไอ้วอลได้แค่หนึ่งลูก อ้าว ขอบคุณมากที่ซื้อหมวกให้ โอเค155เต็มขอบคุณมาก Thank you thank you very much thank you thank you very much โอ้ได้สแปมมาอีกกระบอกหนึ่งแม่งสบายแล้วกู ขอบคุณที่เป็นเพื่อนดีสำหรับเรา แต่เราจะไม่เป็นเพื่อนดีสำหรับนาย <laughs> ตลกอะ โอเค โอเค พูดง่ายๆเลยคือ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนดีสำหรับเรา แต่เราจะไม่เป็นเพื่อนดีสำหรับนายก็คือ เวลาเพื่อนตอบแทนเรา เราจะไม่ตอบแทนกลับ คือพูดง่ายๆแบบเป็นเพื่อน ไอ้เพื่อนเวนอะไรอย่างประมาณเนี้ย เพื่อน เราจะปกป้องนายด้วยชีวิต เฮ้ย ไอคนนี้มันไม่ได้ AFK นี่หว่า เมื่อกี้มันยังชักปืนเลย เมื่อกี้มันยังไปเก็บปืนได้เลยนะเมื่อกี้ ขอไปชุบไก่ก๊อตก่อน อุ้ย
First blood. Double kill.
มา เราขึ้นมาข้างบนได้แล้ว
Triple kill.
มี ผมเก็บไป3คนเป็นไง
Double kill.
Double kill.
เอ้า อะไรอ่ะ งาโชยโอ้โหทีดีถ้าทาง Free Fire อะครับ เออ โอ้ย เกือบกด งานก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอุ๊ย อัปเดตเลเวลด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามไปช่องบริการ channel นะคะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย